ยา ยา เอายามา เอายามาให้อีก ผมเนี่ยนะ
หนุ่มน้อยเอ๋ยเจ้าต้องการสิ่งใด
ผู้กล้า
ตอนนี้เธอเองน่ะก็เป็นพรรคพวกของพวกเรานะ
ไว้ใจกับผมคนนี้ได้เลยขอรับ
เซ็ทสึนะต้องการจะเปลี่ยน
ปาฏิหาริย์มันคือปาฏิหาริย์เราสู้กลับได้แล้ว
อนาคตฉันอยากจะเป็นจอมมาร
ดีละงั้นเราจะทำแบบนี้
ฉันจะแก้แค้น เอาละมาเริ่มปาร์ตี้กันดีกว่า ใบหน้านี่แหละที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุด